ลุงมงคลถึงมองว่านะครับจำเลยนี่นะครับลูกไปไหนกับตรงนี้ตอบมาให้ได้ก่อนนะครับนั่นแหละนะครับลูกไปไหนล่ะ นะครับ แล้วตอนนั้นเมียไปไหนด้วยอ่ะนะเมียว่าไปรับพระเหรอนะครับเด็กเข้าไปหานะครับจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็ยังอยู่ นะครับแล้วเมียไปไหน นะครับ แต่ตอนนั้นนะแกเห็นไหมก็ถามแล้วนะครับ นะครับเมียจำเลยบอกว่านะครับน้องสดิ้งมาหาที่บ้าน เห็นไหมตอนนั้นอ่ะมันสับสนวุ่นวายอ่ะนะครับน้องสดิ้งมาหาที่บ้านนะครับมาบอกมาขอโทรศัพท์ ไปบอกแม่หน่อยเห็นไหมล่ะ นะครับ จริงๆแล้วนะก็น้องสดิ้งก็นะครับให้การกับเจ้าหน้าที่เขาว่าไม่ได้เจอเลยเห็นไหม นะครับแต่ป้าของน้องสดิ้งบอกว่าน้องสดิ้งมาหาที่บ้าน นะครับให้การกับนักข่าวไปอย่างนั้น นะครับให้การกับนักข่าวไปอย่างนั้นมันก็คงจะเหมือนกับนะครับคำให้การกับชั้นตำรวจนั่นแหละ นะครับลุงมงคลเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับนางคนนี้คงไม่พูดกลับไปกลับมาเมียจำเลยนี่นะก็คงจะให้การแบบนี้แหละ นะครับแต่ไม่มีใครเจอ นะครับเด็กจะโกหกไหมมันไม่โกหกกับมันสองรอบมันมาสองรอบอะนะครับแล้วยังไม่พอนะครับย่าอ้าฮีเขารู้ด้วยว่าเด็กมาแล้วไม่เจอใครสักคนน่ะ นะครับไม่เจอใครสักคนนะครับแล้วเห็นไหมล่ะ นะครับแล้วนะครับเมียจำเลยมันบอกว่าเจอเห็นไหมล่ะ นะครับเจอนะครับเจอน้องสดิ้งนะครับตอนนั้นนะครับผัวของนางก็อาบน้ำอยู่นะครับ เห็นไหมนางสร้างเป็นเรื่องเป็นราวเลย นะครับสงสัยจะมารู้ข่าวทีหลังนะครับ นะครับรู้ข่าวว่าน้องสดิ้งไปตามหาที่บ้านนะครับก็เลยโกหกไป นะครับเห็นไหมคงคิดว่าเด็กมันคงจำไม่ได้หรอกจำอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่าเด็กจำไม่ได้นะครับแต่ผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านน่ะที่เขาตามหานะครับน้องชมพู่อยู่แถวบริเวณหน้าบ้านนั้นน่ะนะครับเขาจึงบอกให้น้องสดิ้งกลับมานะครับพูดอีกมาตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับน้องสดิ้งนะครับมาตามครั้งที่สองเนี่ยนะครับลุงมงคลเชื่อว่าครั้งแรกน้องสดิ้งไม่กล้าเข้าไปเพราะมันน่ากลัวบ้านเขาอะบ้านจำเลย นะครับมันน่ากลัว นะครับมันไม่มีฝาบ้านมีแต่อะไรนี่ก็รกรุงรังเต็มไปหมดอะนะครับและทีนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนมาตามอ่ะหมายความว่าต้องมีผู้ใหญ่เขารู้ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่รู้นะครับเห็นไหม นะครับมาตามก็ไม่เจอ นะครับ นะครับ ไม่เจอแล้วเป็นยังไงล่ะมาสองครั้งก็ไม่เจอสักครั้งนะครับ แต่นะครับเมียจำเลยนะครับไปพูดนะครับนางเนี่ยนะนางเมียจำเลยนะครับไปพูดกับนักข่าวหรือพูดกับสื่อน่าจะตรงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละ นะครับ น่าจะตรงกับคำให้การเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าน้องสดิ้งมาหาที่บ้านตอนนั้นนะครับเห็นไหมนะ นะครับตอนนั้นมันใหม่ๆอ่ะนะครับน้องสดิ้งก็คงจะได้ยินข่าวก็คงจะย่าอ้าฮิคงจะเล่าให้ฟังนั่นแหละ นะครับตอนนั้นนะว่านะครับเด็กไปตามหาที่บ้านไม่เจอเลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับนะ เห็นไหมล่ะนะครับแล้วนางก็คงจะบอกว่าอยู่เนี่ยนะครับนะก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับนะนางก็คงจะฝืนนะครับบอกชาวบ้าน นะครับก็คงจะฝืนก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละไม่อยู่ได้ยังไงนะครับเนี่ยก็ไปตามหาทั้งสองรอบอะไม่เจอ นะครับแม่ นะครับมันทำไมอ่ะนะครับนี่แหละนะครับคนเรามันมีความผิดมันก็ฝืนนะครับเพื่อเอาชนะเพื่อเนี่ยก็เอาชนะเด็กนะครับอยากให้ชาวบ้านเขารู้ว่านะครับตัวเองยังอยู่นะครับเด็กไม่เดินนะครับเด็กมันไปตะโกนกันนะครับทีนี้เด็กมันก็ไม่กล้าต่อล้อต่อเถียงกับผู้ใหญ่ นะครับ นะครับมันก็ไม่พูดอะไรอ่ะนะครับหาไม่เจอนะครับเพราะวิชากำบังบ้านเพียงนะครับนะ <coughs> ตรงนี้แหละนะครับแล้วไปตอบให้ได้นะครับตอบให้ได้ยังไม่พอนะมันยังมีหลักฐานอื่นๆอีก นะครับที่นะครับที่จำเลยไม่น่าจะไปไหวนะครับนะที่จำเลยไม่น่าจะไปไหวนะครับยังมีหลักฐานอื่นๆอีก นะครับ นะครับจำเลยในที่นี้นะครับไม่รู้จำเลยคนไหนนะครับนะ นะครับมันเยอะเหลือเกินนะครับบ้านนั้นนะครับจำเลยมันเยอะเหลือเกินนะครับจนจำไม่ได้ นะครับอยู่ที่บ้านนะรถไม่เห็นนะคันใหญ่ ขนาดนั้นนะครับ <laughs> นะครับจะเอาไปซ่อนนะครับก็ไม่ได้นะครับเห็น นั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกของพ่อมหาจำเลยนะจึงได้เป็นนะครับนะพยานนะครับพยานโจทก์ นะครับแล้วก็เป็นพยานคนสำคัญคนหนึ่ง นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงมงคลด้วยนะครับนะ